นี่คือยอดภูมะดันตอนเช้าประมาณ 10 โมง วันนี้อากาศดีมาก ไม่มีฝนแล้วเหมือนวันแรกที่มา ตอนนี้ลากเก้าอี้ออกมานั่งตากแดดนอกบ้าน จะสังเกตดูว่าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นยอดภูหมดเลย เราอยู่สูงมาก แล้วก็ทางขึ้นมาเนี่ยชันมาก มองลงไปเนี่ยนะคะ จะเห็นหลังคาสีขาวใหญ่ๆ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า นั่นจะเป็นวัดป่าบ้านลาด แล้วก็เถิบมาทางซ้าย กำลังมา ทางซ้ายนี่จะเป็นภูข้าง ภูข้างถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ย จะชันกว่าภูมะดัน แล้วก็จะมีจุดชมวิวที่เป็นทะเลหมอก คาดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีอุทยานแห่งชาติเกิดขึ้นอีกสักที่หนึ่งที่ภูนี้ แต่ที่แน่ตอนนี้เราก็นอนอาบแดดไปก่อน มันยังไม่มีอุทยานนะเนาะ เราก็เลยยังไม่ไป สวัสดีภูมะดัน